ร้านค้าโมโคนะครับ วันนี้มาเปิดท้ายขายของกันอีกแล้ว ของรางวัลใหญ่รอบนี้จะเป็นท่าเต้นครับ เป็นท่าเต้นที่เราสามารถเต้นกับคู่หูลำดับที่สองของ Free Fire นะฮะ เนี่ยเวลากดเต้นปุ๊บมันจะเป็นท่า จึงตะจึงจึงตะจึงจึงจึงจะจึงจึง อันนี้คือมันเป็นท่าในชีวิตจริงนะ ชื่อท่าลำกระทบไม้นะครับ ก็จะมีคนจับไม้สองฝั่ง แล้วก็ให้คนตรงกลางอ่ะเขากระโดด อ่า ถ้ากระโดดไม่ดีเนี่ยมีหนีบตะตุ่มแน่นอน อันนี้คือของรางวัลใหญ่หน้าแรกนะฮะ ส่วนของรางวัลใหญ่หน้าที่สองเนี่ย บอกตรงๆว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย คือเป็นของเก่าทั้งหมดเลยนะครับ เออ ลืมบอกไอ้รางวัลใหญ่เนี่ยมันมีท่าเก่ามาด้วยนะ อันนี้ท่าลำดับที่สองใช่ไหมส่วนลำดับที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นท่าที่ เต้นกับเสือครับ กังฟูไทเกอร์ อันนี้ อ่ะ ใครยังไม่มีก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเอาท่าเก่าหรือท่าใหม่นะฮะ อ่า ของรางวัลหน้าที่สองเนี่ยผมเอาอะไรดีล่ะ มันมีหมดแล้วจริงๆอ่ะ เอาเป็นตั๋วละกันถ้างั้น เพราะอาจจะได้เก็บไว้สุ่มของอย่างอื่นนะจ๊ะ
Okay.
วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับ เลือกของรางวัลหน้าละอย่าง แล้วเขาบอกว่าอะไรเนี่ย การันตีหกครั้งรับของรางวัลใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะการันตีทำไมเนี่ย มันมีหกช่องก็หกช่องก็ต้องได้อยู่แล้วนะ เออ จะการันตีทำไม <laughs> ไปหมดแล้วสมอง อ่ะ ลุยกันครับ เริ่มหมุนที่เก้าเพชร ไม่เคยได้เลยเก้าเพชรเนี่ย มา ป้าบที่หนึ่ง ป้าบสอง ป้าบสาม ป้าบสี่ ป้าบห้า เฮ้ย ได้แล้วเหรอ โอ้ ได้ตั๋ว จะดีใจทำไมได้ตั๋ว Free Fire เหมือนหมดมุกนะเนี่ย เอาตั๋วมาเป็นของรางวัลใหญ่ ก็สรุปคือล้างตู้เหมือนเดิมนะครับ รอบสุดท้าย สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็จะได้ท่าเต้นมานั่นเองนะจ๊ะ เฮ้ย แต่ผมมาย้อนนึกดูนะครับ รู้สึกว่าไอ้ท่าเต้นคู่กับคู่หูเนี่ย มันจะมีมากกว่าสองท่านะ ถ้าเอาเฉพาะที่ผมมีในคลังเนี่ย ก็จะมีท่านี้ เป็นท่าเต้นคู่กับเพนกวิน ยกซ้าย ยกขวา aerobic dance แล้วก็กระโดดทีหนึ่งเพนกวินก็มุดลงรูไป ส่วนอันนี้เป็นท่าเต้น Marry Me ที่เขาทำมาจากกระแสใน TikTok นะ เมื่อก่อนฮิตมากก็เลยเอามาทำเป็นท่าเต้นใน Free Fire นะฮะ
Sitting on and make him wanna marry me.
และอันนี้ก็ท่าเต้นคู่กับน้องหมาชิบะ จำได้ว่าท่านี้น่าจะมาเป็นอันแรกๆเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนกดกันเยอะมาก ก็สรุปนะครับ เท่าที่ผมมีเนี่ยทั้งหมดอ่ะห้าท่า แต่ในกิจกรรมวันนี้มีท่าที่เต้นกับคู่หูเนี่ยสองท่านะครับ
Okay.
โอเค สรุปกิจกรรมนี้โดนไปกี่เพชรดูได้บนหน้าจอนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูการเล่นจริงกันเลยจ้า วันนี้เราไปกับอีกหนึ่งชุดใหม่ที่ยังไม่ได้ใส่เล่นให้ดูนะครับ มันก็คือชุดในซีรีส์ครูพละนั่นแหละ วันก่อนเนี่ยเป็นครูพละชาย ส่วนวันนี้เป็นครูพละหญิง นี่ครูพละขี่มังกรมาสอนหนังสือ ลงกันที่โรงไฟฟ้า โอ้โหไม่คนเยอะจัง คนเยอะขนาดนี้มาทำอะไร เฮ้ย แกเป็นใคร วิ่งข้ามถนนทำไม โอ้ วิ่งไปยันนู่น ไปไหนอะเพื่อน อ๋อ มาดักยิงเหรอ เอ้า แจ็คกี้ ลาก่อย อูแหละ ติดโล่นะ ลาก่อยล่วงหน้า ใครทำแจ็คกี้ เฮ้ย
Double kill.
ภาละภูมิ จะมาช่วยเพื่อนใช่ไหมเรา วิ่งไวไปนะเบรกไม่อยู่ วิ่งเข้าหาปากกระบอกปืน วันนี้ผมว่าคนเขาน่าจะมาลงบอสกันแน่เลย มันมีนกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลงบ้าง แต่ขอเคลียร์คนก่อน แต่ก่อนที่จะไปเคลียร์คนเนี่ย ไปชุบแจ็คกี้ก่อน แจ็คกี้ตัวตึงล่วงอีกแล้ว สงสัยเมื่อกี้ไปลงกลางวงแน่เลย เฮ้ย วิ่งสกลางทุ่งเลยพ่อนุ่ม มาแจ็คกี้ ได้เวลาทำมาหากินเฮ้ย พุ่งเหลอ พุ่งมาเหลอ กุด
Triple kill.
ขออนุญาตซ้ำนะครับ ก่อนที่จะโดนลาด
Quadra kill.
คนเยอะไม่รู้ใครเป็นใคร นกมันมีสามที่นะครับ ในแผนที่ ทีนี้คนมันก็แห่กันไปลงนะ เฮ้ย ตรงแจ็คกี้มีนะข้างหน้า ผมก็คิดว่าเขาจะไปลงกลางวงกันอย่างเดียวที่ไหนได้ มันมีคนที่กะจะมาตบบอสขอบขอบวงก่อน คิดเหมือนกันไง เฮ้ย ขวาอีกหนึ่ง ตอนแรกก็คิดว่าขอบขอบวงน่าจะปลอดภัย ที่ไหนได้มาก็เป็นฝูง ตายไหมตรงนู้น เดี๋ยวเรารอซุ่มๆแถวนี้ก่อนนะครับ อุ๊ย ยังไม่ทันจะซุ่มเลยพี่เปิดมาแล้ว เอ้าแจ็คกี้ ล่วงอีกแล้ว ใจเย็น เติมยาก่อน มันมาเยอะ กะจะมาซุ่มแถวนก เอ้าแจ็คกี้ <laughs> โอ้ชีวิต ล้มแล้วล้มอยู่ล้มต่อ ล้มอยู่เนี่ยแหละ โอ้โห มันดีดมางี้เลยเหรอ ไอ้นี่ เดี๋ยวรู้เรื่องเลย มันขึ้นไปไหนแล้ว ข้างบนใช่ไหม ตรงนี้มันยิงไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องถอยก่อน ถอยไปเลนไกลๆก่อน ไอ้นี่มันเอาเรื่องนะ มันดีดขึ้นมากะโถมผมเลยนี่หว่า เอา อีกแล้วเหรอ นี่ล้มรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แป๊บนึง เดี๋ยวล้างแค้นให้เรียบร้อย ดีดไปหาแจ็คกี้ก่อน แวว ขยันจริงๆนะวันนี้ ขยันยิงเหรอ ไม่ ขยันล้มเนี่ยแหละ ล้มรัวๆจริงๆมันเป็นแผนนะคือซ้อมมาไงว่าให้ดึงความสนใจศัตรูให้ได้เยอะที่สุดผมจะได้ยิงได้อ่าแจ็คกี้ก็เลยวิ่งไปกลางทุ่งเลยให้เขายิง อันนี้ก็ดึงความสนใจเกินไม่มีป้องกันอะไรทั้งสิ้นนะไอ้วงไอ้วอมีไม่ตั้งด้วยยืนให้เขายิงเลย ศัตรูสนใจแน่นอนเฮ้ย มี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 อยู่ข้างในยังไม่หมดตรงแจ็คกี้ดีกว่าเขาจะล่วงไหมครับจังหวะนี้ เปิดก่อนเลยตัดกำลังเป็นหนึ่งชุด ยังไงครับแจ็คกี้เขาจะปะทะศัตรูไหมวิ่งเผชิญหน้ากันจังหวะนี้และเรียบร้อยโอ้โหแจ็คกี้ยิงได้ นึกว่าจะล่วงอีกรอบ ว่าไงพ่อหนุ่ม ทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะเพื่อนทิ้งใช่ไหมเราอ่ะนี่เดี๋ยวเต้นให้ดูปลอบใจ ตึงตะจึงจึงตะตึงจึงจึงตะตึงตึงอ่าถึงกะคานเข้ามาดูใกล้ๆ ไปนะ ไปไปโดดใหม่ก่อน โดดไกลๆคนด้วยนะลงสักใกล้เลย หรือเมื่อกี้เขาลงมาตั้งแต่แรก แล้วก็รอดชีวิตอยู่คนสุดท้าย ฮะยังมีอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยมันชักจะเยอะปุยแล้วนะไอตัวนั้นผมว่าน่าจะป้วนเปี้ยนแถวบอสอะ เนี่ยวิ่งไปอยู่จุดที่ผมแอบซุ่มเมื่อกี้ น่าจะเอาบอสให้ได้คนนี้เดี๋ยวผมต้องตบเขาก่อน จ้าเอ๋ นี่แน่
Unstoppable.
ลาก่อยนะน้องเฮ้ยมีนะ มีนะมีนะมีนะ มีนะตรงรั้วมีนะแจ็คกี้ มันเปิดมานะ รู้สึกจะเป็นที่สนใจของชายหนุ่มทั้งหลายนะไอ้บอสตัวนี้ แม่มุมดีซะด้วยวิ่งอยู่หลังกำแพง อุ๊ย ปืนอะไรเนี่ยโคตรเจ็บ วิ่งมาชาร์จด้วยเว้ยไอ้นี่มันเอาเรื่อง เฮ้ย เปิดบอสเหรอเอ้าทำไมแย่งอย่างงี้อุตส่าห์จองไว้ไอ้นี่วิ่งมากดเฉยไม่กลัวตายเลยใช่ไหมเราอ่ะโหมันแจ็คกี้ เปิด อาร์ ซี เอส ไป เรียบร้อยล้มหนึ่ง ว่าไงโอเลออน วิญญาณกระสือ มานี่ดิ มานี่ดิเมื่อกี้แย่งบอสทำไมเฮ้ไม่รู้เรื่อง ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงเต้นเสร็จโค้งคำรับเป็นหนึ่งที แมวมันตัวเล็กอะแล้วมันออกท่าอะไรไม่ค่อยได้นะครับมันไม่เหมือนท่านี้ท่าเสือนี่เสือมันก็ออกท่าเหมือนกับคนเอ๊ มันดูเท่กว่านะคนเต้นยังไงเสือก็เต้นอย่างนั้นนะครับ เฮ้ยแต่ผมยังล่าบอสได้นี่หว่านกมันยังอยู่คิดว่าจะอดซะแล้ว ตามนกสีดำไปเพื่อล่า Evil Butcher แล้วก็วิ่งตามไปเรื่อยๆนะไอ้นกตัวเนี้ยมันจะพาเราไปหาบอสบอสมันจะฝังอยู่ใต้ดินไงนกมันจะพาเราไปขุดขึ้นมา ผมก็มั่วไปเรื่อยนะ ไม่รู้อยู่ใต้ดินหรือเปล่า รู้แค่ว่าถ้าไปถึงตรงนั้นน่ะบอสมันจะโผล่มานะครับ โอ้แต่รอบนี้มาไกลจัง นี่เจอแล้ว โอเลออนยักษ์โผล่ขึ้นมา โอ้ลูกเบลิ่ม บอสตอนนี้เราต้องอยู่ใกล้ๆนะ เราจะยิงแรงขึ้น ถ้าอยู่ไกลมันจะยิงเบา แล้วก็เล็งไปที่หัว แป๊บเดียวแตก ลาก่อย โอ้แล้วดูของ drop อย่างนี้ไม่ต้อง drop ก็ได้ เฮ้ย แต่มีกอซ่านี่หว่า ไม่ใช่กอซ่าธรรมดานะ กอซ่า X ซะด้วย จัดไปเปลี่ยนปืนเล่นบ้างอะไรบ้าง มันจะมีปืน X ปืน Y ปืน Z นะครับ ถ้าถามว่าแต่ละกระบอกต่างกันยังไงนะเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลืมแล้วไม่ได้เตรียมข้อมูลมาด้วย รู้แต่ว่ามันยิงรัวมากนะครับ ถ้าเกิดมันมีตัวอักษรเนี่ย เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่ครูพละหญิงนะครับ วันนี้จัดให้แบบแพ็คคู่ใส่เหมือนกันสองคนเลย ครูสองคนแบบนี้แถวบ้านเรียกว่า double ครู ส่วนอันนี้ก็เป็นท่าเต้นน้อนแมวนะครับ ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง แล้วก็โค้งคำนับเป็นหนึ่งที ส่วนท่าก่อนนี้ก็จะเป็นท่ารำกังฟูครับนี่ตอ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  แล้วก็ ชกมือหนึ่งที ออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปกันต่อไม่งอแงนะวันละเมืองสองเมือง เดี๋ยวเราไปดูที่ฝั่งเมืองพีคกันนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงที่พีคแต่ว่าเราก็จะมาวิ่งดักตบคนเหมือนเดิม โซนนี้มันชอบมีคนแอบเข้ามาช่วงท้ายๆ นั่นไงแจ็คกี้เปิดแล้ว วิมีหลายตัว ล่วงหนึ่ง พี พี แซด ประยุทธ์ เดี๋ยวนะ <laughs> ร่วงสอง ล่วงสาม เหลือตัวหนึ่งหลังไอวอล
Killing spree. Killing spree.
ล่วงสี่หมดตี มันมายังไงว่า พี พี แซด ประยุทธ์เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวส่งท้ายเต้นให้ทีหนึ่ง จึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะตึงจึง ขอคำนับท่านประยุทธ์ มันมีด้วยเหรอแคนผมเนี่ยชื่อนี้ ดีนะไม่มาพร้อมกับ พี พี แซด ประวิตร ไม่งั้นฮาเลยนะเนี่ย เข้าวงกันดีกว่า แจ็คกี้ เมื่อกี้ยิงใครอ่ะ มีเหลืออีกเหรอ หรือว่าคนละตี้ ตี้นี้น่าจะหมดแล้วนะ ผมว่าที่เจอน่าจะตี้ใหม่ เฮ้ย โอ้โห แล้วลงตรงนี้ ลงกันอย่างนี้เลยเหรอ วิ แจ็คกี้มาช่วยแววทันอยู่ ตีใหม่ปะเนี่ยหรือตีเมื่อกี้โดดลงมา มันลงก็แบบว่าท้าทายพลังอำนาจมืดมาก ลงกลางทุ่งเลย ไม่ไปลงแอบๆซะหน่อยละเพื่อน เฮ้ยทางขวา มีอีกตัวแล้วทำไมโดรนมันมีสามอันเลยเนี่ยอันนี้โดรนธรรมชาติหรือว่าโดรนคนปล่อยมาเฮ้ยไปนู่นแล้ว หลังไอวอล ซ้ายอีกหนึ่ง โอ้และไอตัวกลางใส่ไนลิมาด้วย ผมแล้วไม่อยากจะเจาะเลย ล่วง เปลืองกระสุนมากอะไอ skill ไนลิเนี่ยและบางทีจังหวะ reload อะมันก็ฟื้น เอช พี กลับมานะครับ ice wall หลังรถบรรทุกตัว ล่วง มากลาง ตรง ice wall เลยแจ็คกี้ นี่แจ็คกี้จัดให้ จัดล่วงหมดอะในลงในลิ skill นักแข่งชอบใช้นะ มันฟื้นเลือด ice wall ได้ นี่เดี๋ยวดูไนลิปะทะระเบิดน้ำกรด อ่า ice wall แตกมุ้ย อุ้ย ไม่แตกเฉย โคตรถึก ถึกจริงอะไรจริง ความสามารถในการป้องกันดีแต่ถ้าเกิดใส่มายิงคนทั่วไปเนี่ยมันก็จะเสียช่อง skill ไปหนึ่ง แปะหัวนะ อุ้ย ตึงเว้ย ไอ้นี่สวนไม่เลิกเลย พอยิง ice wall เขาไม่เข้าเนี่ยมันลำบากเลยนะ แปะหัวอุ้ยไม่ล่วง ไม่ไหวแล้วผมถอยแป๊บ อยู่ต่อตายแน่ คือมันยิงเขาไม่ได้เลยนะครับพอ ice wall มันฟื้นเลือดเรื่อยๆเนี่ย เป็น skill ที่แบบว่าสามารถทำให้ศัตรูรำคาญได้ ลงมาแจ็คกี้เดี๋ยวเราเข้าวงเดี๋ยวเขาต้องอ้อมขวาเข้ามา เอาไปอีกลูกไปน้ำกรด ไม่น่าจะแตก และขยันเคลี้ยงซะด้วยนะ ขยันเคลี้ยงเหลอหัวลั่นไปหนึ่ง ไม่ต้องดึงนะไม่ให้ดึง ตัวเดียวก็เหนื่อยแล้วนี่ใส่ไนลิมาสองตัว ตัวท้ายแล้วแจ็คกี้ สองหนึ่ง ไม่เรียกลุมนะเขาเรียกว่าช่วยๆกัน ไอวอลยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย หมดเถอะ เหนื่อยจะยิงแล้ว อันน้ำกรดไป น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยไม่ตั้งเนี่ย ไอวอลหมดเลยลาก่อย skill ไนลิมันมีประโยชน์ตอนมี ice wall นะครับแต่พอ ice wall หมดก็ใช้อะไรไม่ได้เลย ประมาณนี้ครับสำหรับท่าเต้นนอนแมวกระทบไม้นะฮะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับว่าสวยถูกใจมุ้ย